พระคาถาพุทธวิทยาคม พระคาถาพุทธวิทยาคมนี้เป็นของหลวงปู่ครูบาธรรมชัย วัดทุ่งหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ให้สวดภาวนาสามจบทุกวันพระ พระคาถานี้มีคุณค่าวิเศษนัก ดลให้ชีวิตรุ่งเรืองแคล้วคลาดจากสิ่งชั่วร้ายอันตรายต่างๆ เป็นที่รักชื่นชมของผู้คนทั่วไปในทุกหนทุกแห่ง ตั้งนะโมสามจบแล้วบริกรรมพระคาถาว่า พุทธังธัมมัง สังฆัง จาติกันตัง มรณะกัน ปานาติกัน สารพัดกันกัน พุทธังอรหังจังงัง ภาเวสัมปติชามิ เมสัมมุขาสัพพาหะละติเตสัมมุขาอิอะละนัง อะระหังกุสลาธัมมา สัมพุทโธทุสนะโสนะโมพุทธายะ พระคาถาบทนี้มีอานุภาพวิเศษนัก ดลให้ชีวิตรุ่งเรืองแคล้วคลาดจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ และเป็นที่รักใคร่ชื่นชมของบุคคลทั่วไปดีนักแล